งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นฝูงเลยจ้ะ หมานๆแล้วมื้อนี้ งามๆเลยจ้ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มาเลาะหาเห็ดปลวกอ่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้พามาหาเห็ดปวกแถวป่าย่างนะครับ
มาลุ้นมาชมนำกันจ้าพี่น้องจ้า
คลิปก่อนกับไปป่าใหญ่แล้ว
จ้า
ฝนตกสองสามมือซ้อนกันเลยไม่มีมือหยุดกำลังหยุดกำลังออกมาหาเบิ่งเห็ดครับนี่มื้อนี้
ไปไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้าพี่น้องจ้า ว่าสิหมานบ่ ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ้า ดอกงามๆเลยจ้ะ ถ่ายรูปเนี่ย อืมเห็ดปวกจ้ะ นี่ งามๆเลยจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันต่อจ้ะพี่น้อง ท่านไหนมีหยังห้องตาอยู่ งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ย งามๆจ้ะ งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นฝูงเลยจ้ะ หมานๆแล้วมื้อนี้ งามๆเลยจ้ะ
เบิ่งงามๆเลยพี่น้องหลายแห้งเป็นจีจีเลย โอ้เต็มเลยพี่น้องกำลังโผล่กันนี่ นี่พี่น้อง หลายคัก
สิแพนกล่องสาสาเด้อมื้อนี้ สิบ่อันนี้ยาวเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่พี่น้องหลายแห้งเต็มเลยแต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง กำลังโผล่ก็มีเต็มเลย นี่ กำลังขึ้น หลายแห้งพี่น้องหลายแห้งมื้อนี้ ฝูงใหญ่เลยครับมื้อนี้ แดดก็แห้งน้ำแน่อาจจะบ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเด้อผ่ามื้อนี้เด้อ แดดจ้าแห้ง หลายแห้งพี่น้องหลายแห้ง
เก็บเก็บ
อ่าพี่น้องเก็บเด้อพี่น้องเด้อเก็บในกันครับ
เห็ดปวกเดือนตุลา ออกแล้วพี่น้องออกแล้วได้กินแล้วเห็ดปวกเดือนตุลาเด้อจ้ะ เห็ดปวกรอบสุดท้ายหรือเปล่านี่เนาะ
สุดท้ายแล้ว ปลายฝนต้นหนาวแล้ว
สุดท้าย อุ้ยหัวหักจ่อย เสียดาย
มันมือเลยพี่น้องหลายแห้ง
หมื่นหมื่น เธอเราเก็บเต็มกำมือ เอาทางไหนก่อน ได้ยาวไปเลยเนาะ
นั่นแหละพี่น้อง หลายแห้งดีเต็มเลยตัวนี้กำลังจูมกำลังขึ้น ช้าๆครับเหมือนนี้เบิ่งกันช้าๆยาวๆ
จุย
คนเก็บก็อยากสิกระลุกกระล่นในจักหน่อยฟ้าวจักฟ้าวจังได้
ฝานะอันนี้ก็เน่า
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้ยพี่น้องเป็นฝูงเลย หลายแห้ง
เห็นมือข่อยหมดละ โอ้ยหมด มันยังมีอยู่นะ
จุ่มข้างล่างพี่น้องจุ่มหนึ่งเลยจุ่มใหญ่เลย
โอ้ยมันเอาหยากไว้มันค่าหากอันนี้เนาะ
หากหญ้า
โอ้ยเอาหยากเว้ย ค่าหักหยา น่ะนี่ดีมัน โอ้ยเอาออกมาได้ ใส่ตาก่อน อืม โอ้ย เดี๋ยวบางทีละเอาหยาผูก อืม ที่ลายผูกดอก
ลายแห้งครับพี่น้องมันก็จุ่ม จุ่มกำลังเต็มเลย
มันคือบ่ซูมดีๆทุก นี่เวลาอยากซูมนี่ซูม เอ้ยเห็ดไกลๆเลยก็นี่นี่อยู่บนไดเห็ดนี่เห็ดนี่ ดู เป็นตีตี
นี่สองพี่น้องเห็นว่า อยู่เคียงกันเลย โอ้ดอกบานพี่น้อง กำลังบาน
บังเลย
เอาใส่ตาก่อนพี่น้องใส่ตาก่อน เก็บง่าย เสือเต็มกำมือ โอ้ย
ขี้ลาย
ลายแห้ง
บ่ได้เลี้ยงเลยจ้ะ
นี่กำลังดอกกำลังงามเลยกำลังบานกำลังตูม ข้างล่างก็มี เดี๋ยวไปทีละนี่กันพี่น้องนี่สิลงอยู่ห้อง ลายโปวด
เอาข้างล่างก่อน
ข้างล่างกันพี่น้องเป็นจุ่มเลยเป็นฝูง นี่พี่น้องเป็นฝูงเลย หลายครั้งพี่น้องแรงพัดเพชรอีกแล้ว นี่กำลังจูม
ดินมันก็ดินนี่เนาะดินกันแท้มันเหนียว หากก็หลายหาก
หากหญ้าหากยูค่า หากหญ้าค่าเต็ม
ไทยเป็นเงินดีหากจังซี่ติ นี่จ้ะ ให้ทั้งสิ
โอ้ยจับจุ่มพี่น้องจุ่ม
เหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้นี่เกือบเหยียบ โอ้โหพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องนี่เลยเลยมีแต่งาน อือสวยงามพี่น้องสวยงามแห้ง
มันเป็นเดดซองด้วยพี่น้องภาพมันจะสุดแบบ
ชัดบ่ค่อยชัดปานใดสีล่างๆแดดมันสะท้อน งามแห้งพี่น้องช็อตนี้งามแห้ง
เอ้ยงามๆเลย
ของแซ่บอีสาน
ดีแต่ฝนบ่ตกใส่เนาะจ้ะเนาะ
เห็ดปวก นี่พี่น้องเป็นกำลังจุ่ม กำลังงามเลยพี่น้อง
โอ้ย คอหัก
คนเก็บกระฟาวแห้งพี่น้องกระลุกกระล่น
งามงามเลยจ้ะ อืม
นี่พี่น้องอีกหมองนึงไปจุ่มไปจุ่มเลย นี่กลุ่มหนึ่งพี่น้อง สวยงาม เหยียบหักเมื่อพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่มันหกแห้ง กำลังขืนเต็มเลย
มาจอบ
จุ่มกำลังงามเลย
โอ้ยเอาเนี่ย
ลึกพี่น้อง หักลึก นี่สองดอกพี่น้อง
อ่ะบ่เห็น ดำเหี้ย ดำโพด งามๆเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ จะสิเก็บ ถ้าออกยากโคตรมันขาหักมันหลาย นะเห็นไหม
ดินมันอยากแม่นแล้วดินเป็นอันนี้
อืม เป็นโคน นี่เด้อมันอาจสิบ่งามเนี่ย
เอ้ยถึงตาละพี่น้อง
เอาจ้ะเป็นดำๆเลย
กำลังขึ้น เอ้ยพี่น้องกำลังขึ้นเลย
งามๆจ้ะ
กำลังฟู
กำลัง โชคดีแฮะฟุก บ่ได้ไปปลาใหญ่มานี่ มือกันยุงกัดได้ปะ
นี่ฟูมือพี่น้อง งามเลย
อู้อยู่ข้างใต้อะแตกจ่อย นี่ นี่ อาจจะมีดินหลายเนี่ย จักหน่อย
เดี๋ยวค่อยล้างเนาะพี่น้องเนาะดินดินมัน ฝนตกเสมอกำลังหยุดเสาร์นี้
ไหน
อ๋องามแห้งพี่น้องช็อตนี้ กำลังขึ้นเป็นจุ่มเลยอู้สะท้ายอย่างนี้ด้วยพี่น้องแดดมันสะท้อนแดดแห้งคักเลยมื้อนี้
มาต้องเปิดนะ เออ นั่นเห็นไหม
ดอกไงพี่น้องดอกไง จุ่มกับไง หางเงาของตัวนี้
อืม ไหนล่ะ บู ปวด
หางเงาแห้งตัวใหญ่
อืมเน่าปวกเบิ่งปวกเขากินแล้วนะ ปวกของเขา
เจ้าของเพิ่น นี่ปวกเจ้าของปวก
พี่พี่พี่อู้พี่ พี่พี่น้องแนมทั้งพี่ ค่ะพี่พี่เกือบเหยียบพี่
ปูน เต็มเลยพี่น้องเห็นบ่
ดำดำเลย
อืม ถ่ายยากให้พี่น้องแดดมันแห้ง เห็นไหมเนาะเดี๋ยว เก็บของพีก่อน
มันเป็นดินเปียกอ่ะ หายไปเลย โอ้ย
อุ้ยงามเลยพี่น้องสองดอก
โอ้ยมันมืนอืมนี่จ้ะ
อืมสองพี่ดอก
อ๋อ
ครึ่งตาแล้วพี่น้องครึ่งตาแล้ว นี่ดอกไงแห้งพี่น้องตรงนี้ คือ จำปูมือเลย เขาเก็บแน่เด้อ บ่ได้เก็บมาโดน นี่พี่น้องจุ่มงามแห้ง ใหญ่อวดลุเลย
นี่งามคือกัน
นี่มันก็ได้มาเงาอูดรูด
<laughs>
ไปเลย
โอ้ยลงไปละมอง
ปุงมึงปุงใหญ่ๆเลยกำลังบ้านกันนี่
โอ้ยนี่ โอ้ยอีหยังนี่
หาบยาวยาว
ลงดีละลงหมดพี่น้องเลย
ดึงมันมือเลยพี่น้องนี่เห็น อาหารอีสานเห็ดปวก
โอ้ยมันจะลงเลย นี่จ้ะโอ้ยนี่ โอ้ยนี่นี่
กำลังขึ้นเลยนี่เต็มเลย พี่น้องกำลังขึ้นเต็มเลยนี่ ถามอาจบัวชัดในเรื่องเนาะพี่น้องแจงแห้งดูคือนี่ปลาไทยนี่ปลา มันเป็นถุงครับถุง
ปลาย่าง
อาจจะ แห้งแห้ง แจงโพด
อืมเนี่ยนี่จ้ะ เป็นแบบอึ หญ้าอันนี้นะแดดก็พอแดดด้วยพี่น้องเลย อืม นี่จ้ะ โอ้ยลายตา นี่จ้ะ <laughs> พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่แหละจ้ะ เนี่ย อู้เราหา หาเห็ดอะ มันจะเป็น หญ้าอันนี้นะคะนี่ หญ้าเพกวะคะต้นเพกในกันแท่นะคะ แท่หน้ากันแท่ปลาย่างเนาะจ้ะเนาะ หลายอีหลี กำลังเริ่มออกจ้ะ มาลุ้นมาชมนำกันเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้า ว่าสิได้ เต็มตาบ่ <laughs> จ้ะ ไป สรุปผลงานจ้าพี่น้องจ้ามาถึงเฮือนละจ้า ได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ได้หลายอยู่ ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกกำลังใจจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องอีสานบ้านนาพาลุยจ้ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า